The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องปะการังไทยกลับมาแล้ว ทส.ฟื้นฟู 24 ไร่ สู้ฟอกขาวสำเร็จ ประเทศไทยฉลองความสำเร็จครั้งใหญ่ในการพลิกวิกฤตปะการังฟอกขาวปี 2567 ด้วยนโยบายลดงดช่วย ทำให้ปะการังฟื้นตัวกว่า 60% พร้อมฟื้นฟู 24 ไร่ และอนุบาล 600 โคโลนีใน 7 จังหวัด ดร.ปิ่นศักดิ์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เผยถึงสถานการณ์ปะการังฟอกขาวในปัจจุบันว่า จากการเกิดปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่เมื่อปี 2567 ซึ่งมีสาเหตุจากอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น บางส่วนมีตะกอนทับถมในแนวปะการัง จึงส่งผลให้ปะการังเกิดความเครียดสูง ทำให้ปะการังขับสาหร่ายซูเซนเทอรี่ออกจากตัวปะการัง เมื่อสูญเสียสาหร่ายดังกล่าวไป ปะการังเข้าสู่สภาวะอ่อนแอ และกลายเป็นสีขาว ทั้งนี้สถานะปะการังฟอกขาวนั้น เริ่มเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายน 2567 มีการฟอกขาวประมาณร้อยละ 60 ถึง 80 หลังจากนั้นปะการังที่ฟอกขาวค่อยๆฟื้นตัวประมาณร้อยละ 60 และมีบางส่วนตายไปประมาณร้อยละ 40 และแนวปะการังในพื้นที่ที่ไม่พบปะการังฟอกขาวประมาณร้อยละ 10 จากการลงพื้นที่ตรวจสอบล่าสุดพบว่าในฝั่งทะเลอันดามัน จากที่เคยฟอกขาวสูงสุดประมาณร้อยละ 55 พบว่าการฟอกขาวมีอัตราการฟื้นตัวประมาณร้อยละ 60 ถึง 70 พบการตายจากการฟอกขาวประมาณร้อยละ 30 ถึง 40 ทางด้านฝั่งอ่าวไทยมีการฟอกขาวสูงสุดในเดือนพฤษภาคม 2567 โดยฟอกขาวประมาณร้อยละ 90 ปะการังที่ตายและเสียหายมาก คือปะการังบริเวณน้ำตื้น ส่วนปะการังบริเวณน้ำลึกได้รับผลกระทบน้อยกว่า มีอัตราการฟื้นตัวประมาณร้อยละ 40-60 มีการตายจากการฟอกขาวประมาณร้อยละ 30-50 ในปัจจุบันทั้งสองพื้นที่ไม่พบการฟอกขาวของปะการังแล้ว ซึ่งนับว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีกว่าที่คาดการไว้ โดยการลดอัตราการตายและเสียหายจากสถานการณ์ปะการังฟอกขาว เป็นผลจากนโยบายลดงดช่วย ที่ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยึดถือเป็นแนวทางทั้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ด้านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนกล่าวว่า ตนได้ติดตามสถานการณ์ปะการังฟอกขาวมาโดยตลอด พร้อมได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหาปะการังฟอกขาว โดยตนได้มอบนโยบายการแก้ไขสถานการณ์ปะการังฟอกขาว คือลดงดช่วย แก่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นำไปดำเนินการ ซึ่งมาตรการลดผลกระทบจากกิจกรรมประเภทต่างๆ เช่น ไม่ให้อาหารปลา เก็บขยะในแนวปะการัง ไม่ใช้ครีมกันแดดที่มีสารอันตรายต่อปะการัง หรือ อาจเป็นการเร่งให้ปะการังเกิดการฟอกขาว และมาตรการการงดท่องเที่ยว คือประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวในบางแห่ง รวมถึงกิจกรรมดำน้ำลึก และดำน้ำตื้นในบางพื้นที่ เพื่อช่วยลดผลกระทบที่อาจส่งผลให้เกิดการฟอกขาวของปะการัง และมาตรการช่วยลดอัตราการตาย เช่น การย้ายปะการังบางส่วนไปยังพื้นที่ที่เหมาะสม หรือการช่วยบดบังแสงบางส่วน เป็นการช่วยให้ปะการังไม่ให้ได้รับผลกระทบจากแสงมากเกินไป ทั้งนี้ด้วยการจัดการพื้นที่ทางทะเลอย่างมีประสิทธิภาพในทุกหน่วยงาน และที่สำคัญคือต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์พลเมือง อาสาสมัครนักดำน้ำ รวมถึงนักท่องเที่ยวทางทะเลทุกคน ที่เป็นพลังสำคัญให้วิกฤตปะการังฟอกขาวนั้น มีอัตราการตายและเสียหายลดลง จนทำให้สถานการณ์ปะการังฟอกขาวนั้น ดีกว่าที่นักวิชาการทางทะเลของทั้งสองหน่วยงานได้คาดการไว้ และเชื่อมั่นว่าปะการังจะกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นในไม่ช้า ดร.ปิ่นศักดิ์ สุรัสวดี กล่าวต่อว่า ทั้งนี้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานฟื้นฟูปะการังในปี 2568 ได้ดำเนินการพื้นที่ฐานลงเกาะตัวอ่อนปะการัง 7 จังหวัด ได้แก่ ตราด ระยอง ชลบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต รวม 12 ไร่ ปลูกฟื้นฟูปะการังในพื้นที่ 7 จังหวัดได้แก่ ตราด ระยอง ชลบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต รวม 24 ไร่ และดำเนินการอนุบาลเพาะพันธุ์ปะการังจำนวน 60,000 โคโลนี การอนุรักษ์และการฟื้นฟูแนวปะการังเป็นมาตรการที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ทรัพยากรแนวปะการังของประเทศ สามารถดำรงสภาพความสมบูรณ์อยู่ได้ ทั้งนี้ต้องมีการบริหารจัดการ เน้นการมีส่วนร่วม ควบคู่กับการใช้มาตรการทางด้านกฎหมาย เพื่อฟื้นฟูสถานภาพปะการังให้กลับมาคงความอุดมสมบูรณ์ต่อไป